แม่พูดถูกทุกคำ หนิง ปณิตาโผล่คอมเมนต์ฟาดเรื่องซื่อสัตย์ ทำชาวเน็ตแห่ถูกใจสนั่น ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยสตรองมากๆเลยทีเดียว สำหรับสาวหนิง ปณิตา ที่ได้ออกมาประกาศชัดว่าหย่าขาดกับสามี จินจรินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสาวหนิงก็พร้อมที่จะมูฟออนลุยงานต่อไป ล่าสุดทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดยังได้โพสต์คอมเมนต์ของสาวหนิงที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจว่าความผิดที่ตัวเองกระทำอย่างเปิดเผยถูกพูดถึง อาย รับไม่ได้ คนที่พูด คนที่ตำหนิกลายเป็นคนผิด แต่ตอนกระทำผิดแบบเปิดเผยต่อสังคม ไม่คิดว่าความผิดนี้เกิดจากตัวเองเป็นผู้กระทำ และกฎหมายบางข้อยังมีช่องโหว่เอื้อให้คนกระทำผิดรอดพ้น แบบนี้คนที่ผิดก็ผิดอยู่เรื่อย แต่คนถูกกระทำ ทำใจยอมรับได้ก็พ้นทุกข์ ทำใจยอมรับไม่ได้ก็เจ็บปวด แฮชแท็ก ความยุติธรรมมีจริงไหม ผิดแท้จริงควรแก้ไขไม่ใช่ผิดแล้วแถเพื่อพ้นผิด โดยเจ๊มอยยังลงแคปชั่นว่า เมื่อพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ แม่พูดดีมาก เป็นกำลังใจให้เพื่อนสื่อ และคนที่โดนฟ้องจากการวิจารณ์ศิลปินดาราที่ผิดศีลข้อสาม ปลแต่จะเม้นอะไรพาดพิงใคร ดูตังในกระเป๋าก่อน เงินดิจิตอล หมื่นหนึ่งก็ไม่ช่วยนะ